ค่ะ
ณี ค่ะในกรณีที่ตอนนี้อยู่มาตราสามเก้าส่งมาแล้วสองร้อยสิบเจ็ดเดือน ค่ะ แล้วลูกอีกสองปีจะครบหกเดือนเราเลิกส่งหรือจะมีผลอะไรหรือเปล่าคะ
อย่าเพิ่งเลิกสินะเราก็รับเงินลูกให้ครบก่อนเนาะไหนๆส่งมาตราสามเก้ามาตั้งนานแล้วส่งมาตราสามเก้ามากี่เดือนกี่ปีละ
ค่ะ สองร้อยสิบเจ็ดเดือนค่ะ
มีแต่มาตราสามเก้าอย่างเดียวเลยเหรอ
ไม่มาตราสามสามด้วย
มาตราสามสามมาตราสามเก้าล่าสุดมีกี่เดือน
ล่าสุด อืม ล่าสุดนี้ สี่ถึงห้าปีนะคะที่ออกจากงานประมาณห้าปี
ห้าปีแล้วเพราะงั้นรับลูกให้จบก่อนอย่าเพิ่งไปลาออก ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
สี่สิบพอดีค่ะ
สี่สิบพอดีเนาะพอลูกพอลูกเอ่อพอพอเรารับเงินเอ่อลูกปุ๊บเนาะลูกลูกอายุเจ็ดขวบปุ๊บเข้าโรงเรียนปุ๊บเราไปทำงานใหม่
เจ็ดขวบใช่ไหมคะไม่ใช่หกขวบเหรอคะเจ็ดขวบใช่ไหม
อ่าไม่ใช่หมายถึงว่าเออเออพี่หมอติดไปเนาะปกติเด็กเดี๋ยวนี้มันเรียนเร็วเนาะพี่หมอเรียนตอนอายุเจ็ดขวบไง หกขวบรับได้ถึงหกขวบมันไม่ได้เกี่ยว
ค่ะ
ก็คือประกันสังคมมาให้เรารับถึงหกขวบนะก็จะจ่ายจนถึงลูกอายุหกขวบสามเดือน
ยังหกขวบค่ะ ค่ะ
เออแต่ถ้าเราลาออกตอนอายุลูกอายุหกขวบปุ๊บอะเราก็รับต่อถึงหกขวบสามเดือน
ถ้าเกิด
นะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคิดว่าเราจะกลับไปมาตราสามสามไหม
อืม ในกรณีที่ว่า ลูกครบหกขวบ เรายังส่งต่อถึงห้าสิบห้า ห้าสิบห้า
ก็ได้
เราเอาเงินก้อนตอนนี้มีเงินออมอยู่เจ็ดเดือน
ไม่มีเงินก้อนแล้ว เนาะส่งมาขนาดขนาดนี้แล้วไม่มีเงินก้อนแล้วเกินร้อยเจ็ดสิบเก้าเดือนไม่ได้เงินก้อนแล้ว
อ๋อ แล้วแล้วอายุห้าสิบห้านี้เราจะได้เงินไหมคะเราจะได้เงิน
เงินบำนาญอ่า
เงินบำนาญใช่ไหมคะ
ใช่ แต่เนี่ยก็ต้องดูว่าคุณส่งมาตราสามสามกี่เดือนมาตราสามเก้ากี่เดือนถ้ามีมาตราสามเก้าเรื่อยๆก็ไม่ได้เสียหายอะไรเยอะๆนะไม่ได้เสียหายอะไรแต่ถ้ามีมาตราสามเก้าไอ้สามสามยี่สิบปีมาอยู่มาตราสามเก้าห้าปีหกปีเงี้ยเสียหายหลายแสน
อืม อ๋อ อ๋อ
นะแล้วจะถ้าเงินเดือนคุณเยอะๆสมมติเงินเดือนมาตราสามสามสี่พันห้าพันเออโอเคเราก็ไปรับบำนาญได้ไม่ได้ไม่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 ได้เสียอะไรมากเพราะว่าเราส่งน้อยเราก็ควรจะได้น้อย